สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับผมคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาเข้าช่วงสัปดาห์ก่อนคริสต์มาส เรามาดูกันว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับวันนี้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาที่กรุงโตเกียวนะครับ ข้างหลังคือวัดโซโจจินะครับผมแล้วที่สำคัญด้านหลังก็คือโตเกียวทาวเวอร์นะครับ เราจะหามุมสวยๆเนี่ยช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็ยังมีต้นดอกไม้ใบไม้ยังสีเหลืองสีส้มกันอยู่อ่ะเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจติดต่อ Dr. Thames นะครับผม อ่ะเรามาดูกันซิว่า ชาววันอาทิตย์ก่อนเป็นยังไงบ้างตั้งจิตนะ อ่ะ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับก่อนเข้าคริสต์มาส โอ้ สัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์เหมือนมีเรื่องคิดไม่ตกนะครับคิดหลายเรื่องห้อยหัวคิดคิดกังวลใจหนักใจหรือทำอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์ไม่ค่อยโอเคนะครับให้ระวังคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เห็นเกินหน้านะครับคนอิจฉาริษยารักซ้อนรักสามเศร้าแล้วก็ในกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว อาจจะมีเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนมากในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมและที่สำคัญคิดเรื่องของการเงินใจอยากจะหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงินแล้วก็มีผู้ชายที่วางแผนเก่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณคุณอาจจะเป็นคนที่วางแผนเก่งก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือต้องไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ละกันนะครับหรือรวมทั้งเซลล์หรือการทำยอดอะไรบางอย่างแล้วไพ่ยังพูดถึงว่า ทำอะไรหลายอย่างในช่วงช่วงนี้นะครับไม่ว่าเรื่องการงานหรือทำอะไรหรือโปรเจกต์ทำหลายหน้าที่ทำหลายสิ่งมากแล้วคุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดนะสำหรับชาววันอาทิตย์ คุณจะได้แบบฉิวเฉียดเสร็จทันทันเวลาวินาทีสุดท้ายสอบ เส้นยาแดงผ่าแปดสุดท้ายคุณก็จะได้สิ่งตามนั้นที่ตามที่คุณต้องการอย่างวินาทีสุดท้ายคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้อ่ะนี่สำหรับชาววันอาทิตย์นะทีนี้เรามาดูว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์ช่วงก่อนคริสต์มาส อ่ะชาววันจันทร์ ห้อยหัวคิดคิดไม่ตกกังวลใจเหลือเกินยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับคิดหลายคิดหลายเรื่องอุปสรรคแอบเยอะเหลือเกินนะครับรู้สึกว่าเยอะมากๆแล้วก็บางครั้งก็หัวร้อนหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอาจจะหัวร้อนหน่อยรวมทั้งเรื่องเอ่อแผนบางแผนอาจจะไม่เป็นเป็นไปตามเป้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลจากคำพูดผมนะ ชาววันจันทร์ สัปดาห์ก่อนคริสต์มาสคุณจะมีการเฉลิมฉลองหรือทำอะไรทุกอย่างจะสำเร็จ และที่สำคัญการช่วงชิงแข่งขันงานโปรเจกต์สัปดาห์นี้ชาววันจันทร์ปังมากใช้คำนี้เลยเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์หรือการทำงานหรือธุรกิจนะ แล้วก็มีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขหรือยอด รวมทั้งเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินรถยนต์ก็เกี่ยวข้องได้ และที่สำคัญคุณเป็น The The Magician ยังไงคุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างแน่นอนครับสำหรับชาววันจันทร์ถือว่าสัปดาห์นี้คุณปังมากครับ